ของเก่ายังบ่ทันได้กินอยู่ครับของใหม่มาห้อยไว้ทาแล้วนะครับขอบคุณพ่อเจ้าของบ้านด้วยครับ เอาบักถั่วมาฝากมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อแลงนี่แหละครับสิพาตำบักถั่วสู่กิน
กลับมาจากโรงเรียนแล้วครับพี่น้องเห็นถุงบักถั่วหอยเป็นประตูพ่อเจ้าของบ้านเพิ่นมาฝากอีกแล้วครับพี่น้องอันเก่านี่ยังกินบ่ทันเบิดอยู่เลยครับยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยตำบักถั่วสู่กิน จริงๆแล้วนะครับมื้อนี้ต้องฝากกินข้าวนะครับเพราะว่ามื้ออื่นสิตรวจสุขภาพประจำปีเขาแบบว่าให้งดข้าวงดน้ำหลังสี่ทุ่ม ฝากกินก่อนมันสิฮอดสี่ทุ่มครับ ปลาทูนี่ก็ซื้อมาจนลืมข้าวแล้วครับพี่น้อง มันตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องนี่ ผมทอดตัวเดียวกับพ่อพอผมกินคนเดียวทอดสองตัวกินบ่เบิดแน่นอนเสียดายนะครับ นี่ปลาทูสุกแล้ว จิโปมครับทอดจิโปมอีกก่อน จิโปมทอดมาโดนได้ครับพี่น้องพอมันสุกมาแล้วแม่ทอดสุกมาแล้วนะครับเอามาอุ่นซื่อๆนะครับ อันนี้อันเก่าด้วยครับพี่น้องอันใหม่ในถุง อันใหม่เพิ่งเก็บมาให้ใหม่มื้อนี้อันนี้อันนี้อันเก่ามาให้แต่มื้อก่อนครับพี่น้องผมยังบ่ได้กินอยู่อันเก่ากินบ่ทันเบิดอันใหม่เพิ่นก็มาให้อีกแล้วน่ารักที่สุดเลยครับพ่อเจ้าของบ้านกับแม่เจ้าของบ้าน ถั่วปลูกแบบออร์แกนิกนะครับพี่น้องบ่ได้ฉีดยาเลยเพิ่นกำจัดแมลงโดยการจับออกเอา บักเขือส้ม บักกอก บักนาว เอาไปล้างก่อนครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยลืมซื้อบักพริกมากครับพี่น้องในบักพริกแห้งตำในบัดนี้ โอ้ย ใส่บักพริกหลายแห้งครับพี่น้องไปแต่เผ็ดค่ะ ปลาแดกกับไก่สีเบิร์ดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผงวิเศษนะครับพี่น้องผงวิเศษไก่สีเบิร์ดละ มื้ออื่นไปตลาดจะลืมเตือนผมสื่อนะครับพี่น้อง ปลาแดกกับผงวิเศษครับเบิร์ดละ ผมสิใส่กะปิลงไปหน่อยนึงนะครับตำบักถั่วค่อยสิแซ่บ นี่ ใส่กะปิลงไปนิดนึง จากนั้นก็ลองชิมดู หืม บ่ต้องปรุงเพิ่มนะครับพี่น้องแซ่บแล้วไปไปกินข้าวกันครับวันนี้ ตำบักถั่วครับพี่น้อง เป็นตาแสบครับตำบักถั่วทอดปลาทูทอดจิโปมแล้วก็ผัก แบบจุกๆเลย มาเลยครับมันไม่กินข้าวนำกัน มาเลยครับวันนี้พี่น้องไม่กินข้าวฟาวกินเพราะว่ามื้ออื่นตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ต้องงดข้าวงดน้ำนะครับหลังสี่ทุ่ม ตำบักถั่วแซ่บๆพี่น้อง คืดอยากใส่บักกอกน้ำ อืม จิโปม ผักกาดแก้ว พี่น้องครับ <coughs> สตอแห้งเหี่ยวแห้งแสบเลยครับพี่น้องมันบ่หึ่น โอ้คือหูว่าสตอมันเหี่ยวมันแสบ กินปลาทูย่ำไหนพี่น้องเอ้ยขึ้นหอดความหลังย่ำนะ สมัยตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยครับ มากมากปลาทู แม่ก็จะซื้อให้กินเข่งหนึ่งมันจะมีอยู่สามตัวตัวหน่อยเข่งละสิบบาท สองตัวแม่สิปน ปนแหน่ซุปใส่บะเขือแหน่ อีกตัวหนึ่งนะแบ่งกันกินกับน้องโอ้พี่น้องแต่กินเนื้อปลาทูเป็นยังสิแบบแสบแห้งเพราะว่าไม่ค่อยได้กินแบบเนื้อปลาทูแหมกินจะเป็นปนหลายกลัวนะครับ พอยังเห็นมาแล้วมากินปลาทูนี่โอ้แบบขึ้นหอบความหลังตลอดเลย ทุน